ก็สวัสดีพี่น้องนะครับสำหรับผู้ที่สนใจปลูกสละอินโดนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับสวนไออุ่นรักของเฮานะครับกสิพาพี่น้องมานะครับชำแขนงนะครับของ ต้นสละอินโดเพศแม่นะครับ อ่าอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแขนง เพศแม่นะครับที่ผมไปแยกมาจาก อ่าไปแยกมาจากต้นสละอินโดต้นเพศแม่ที่ ที่ต้นใหญ่แล้วติดผลติดหมากแล้วนะครับเฮาก็ไปแยกแขนงออกมานะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เฮาจะเอาพวกนี้มาซ้ำนะครับเพื่อที่จะ อ่าเลี้ยงถ้ามันรอดมันใหญ่เวลาเฮาปลูกเฮาก็สิได้ตัวแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือเป็นแขนงที่ที่ผมแยกมานะครับส่วนหนึ่งนะครับ นะครับ ที่นี่นะครับก่อนที่ ก่อนที่เขาจะซ้ำลงถุงนะครับเขาก็ต้องมา อ่าเขาเอ่นว่าทำความสะอาดมันจักหน่อยนะครับ ทำความสะอาดรอบๆมันจังสี่นะครับจังสี่ เราก็ต้อง อ่าแกะออกนะครับแกะออกหรือว่าตัดออกนะครับ จังสี่นะครับเขาก็สิแกะออกตัดออกทำความสะอาดมันซะก่อนนะครับ ทำความสะอาดออก เพื่อให้หากมันออกเร็วนะครับ ให้หากมันออกง่าย นะครับ อ่าที่นี่กรณีที่ อันนี้เฮา เฮาตัด กาบเก่านะครับกาบแห้งมันออกแล้วนะครับแล้วก็แต่ง เงามันจักหน่อยนะครับก็สิได้ประมาณนี้ นะครับตัวนี้เฮาก็สิเอาลงถุงซ้ำเลยนะครับ และก็จากนั้นเฮาก็จังสิรดน้ำเลี้ยงไว้จนกว่า พวกนอ แทงยอดขึ้นมาใหม่จังซี่นะครับกะว่ารอดนะครับก็สิ เทื่อสิฮู้ว่ารอดบ่รอดก็อีกหลายเดือนอยู่ครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาทางช่องทาง YouTube ของสวนไออุ่นรักเขาได้นะครับหรือว่า ทาง Facebook นะครับ สวนไออุ่นรักเกษตรผสมผสานนะครับหรือว่าจะเป็นทั้ง line ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า นะครับก็ line ไอ ดี มา สอบถามกันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะครับที่นี่หลังจากที่เฮาแต่ง เงาของแขนงนะครับที่เฮาแยกออกมาแล้ว กาวาพร้อมซ้ำแล้วนะครับเฮากะ เอาดินมาใส่ถุงซ้ำนะครับเอาดินมาใส่ถุงซ้ำกาวาซ้ำแล้วก็ให้ ระดับดินข้างบนเนี่ยมันกบ กบโคนกบกบเงาขึ้นมาจักหน่อยนะครับกบเงาขึ้นมาจักหน่อยประมาณนี้นะครับ เออสิอยู่ประมาณนี้นะครับว่าทีนี้เฮาก็สิ เอาดินลงนะครับ เอาดินลงก็กดให้แน่นนะครับ กดให้แน่นพอสมควรนะครับ ครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ้ำแขนง สละอินโดเพศแม่นะครับ ที่นี่เราก็สิไปวางไว้อ่าในที่ร่มนะครับ ในห่มแล้วก็รดน้ำไว้นะครับ บ่ให้มันแห้งนะครับ จากนั้นก็จังสังเกตว่ามันติดหรือบ่ติดนะครับเราจังก็สิได้เอาไปปลูกต่อไปครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามช่อง YouTube ของ สวนไออุ่นรักของเฮานำนะครับ ขอบคุณครับ